Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีแพ็คมาใหม่นะคะ สายสะสมอย่างเราจะพลาดได้ยังไงใช่ไหมคะ วันนี้นะคะจะมาเปิดแพ็ค Fans Choice Spanish League นะคะ แพ็คนี้มาจากการโหวตที่ทางเฟซเปิดให้เราได้โหวตกันเมื่อช่วงเดือนไหนนี่แหละค่ะ แอดมินก็จะไม่ได้เหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในแพ็คกันเลยค่ะ นี่ ค่ะ หลักๆทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ว่ามีใครบ้าง แต่มีอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ที่แอดมินก็ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน แล้วก็น่าสนใจมากๆนะคะ ชื่อของเขาคือ Kounde หรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจนะคะ เวลตันเขาจะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบแปด ค่ะ ตามภาพที่ขึ้นอยู่เลยนะคะ นี่ไง ค่ะ วันนี้เรามีงบมาน้อยนะ คะ เพราะว่าเราเจ็บกับพี่เนไม่มาเยอะเลยค่ะ
It sound right, boy.
โอ้โห นอกจาก Kounde นะคะ ก็ยังมีอีกสองตัวที่แอดมินอยากได้ค่ะ คือยอเรนเต้กับเดยองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะไปลุ้นกันเลยค่ะ ไปเลย มาค่ะ เรามาลุ้นกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันว่าคนนี้จะเป็นใครนะคะ ใครเอ่ย Kounde นะคะ เฮ้ย
It sound right, boy.
ได้กุนเดค่ะ โหย หมันกันนะเนี่ย เราไปดูคนต่อไปเลยค่ะ เราจะเปิดได้ใครเอ่ย ใครเอ่ย โอบลักนะคะ มาแบบนี้รู้เลยค่ะ เฮ้ย เราเปิดได้พี่โอบลักนะคะ ต่อกันเลยค่ะ ถึงงบจะน้อยแต่เราก็สู้นะ ไปค่ะ ใครเอ่ย เฮ้ย Kounde นะคะ เปิดได้ซ้ำค่ะ เอ้ย เราเปิดได้ซ้ำนะคะ เอ้ย คืออยากได้พี่ Kounde อยู่แล้วนะคะ อยากได้แล้วก็มาทั้งสองตัวเลยค่ะ โอ้โห สงสัยเราเป็นเนื้อคู่กันนะคะเนี่ย Kounde ปิ๊งปิ๊ง ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ คือได้พี่ Kounde แล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย